สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ณ เวลานี้ถนนสุขุมวิท รถติดมากครับ เวลาประมาณ 18:48 นาที ติดจริงจังครับติด ช่วงนี้ ผู้คนเลิกงานก็ ต่างคนต่าง เดินทางกลับบ้าน ก็ ขอ ส่งกำลังใจให้กับผู้ขับขี่ทุกท่าน โปรดระมัดระวังในการขับขี่เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกๆท่านเลย อันนี้ให้ชมบรรยากาศเฉยๆนะครับว่าช่วง ในกรุงเทพช่วงนี้ก็ รถหนาแน่น เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับของกรุงเทพมหานครเรา ใครที่อยู่กรุงเทพมหานครก็คงจะทราบดีว่าการสัญจรไปมาเนี่ยทำให้การเดินทางล่าช้ากันนิดหน่อยแต่ก็ใจเย็นแต่ไปได้ทุกคนปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีครับทุกคน วันนี้ก็เลยพามาดูบรรยากาศ นี่ จอดกัน เรื่อยๆไปเรื่อยๆ นู่นนะครับข้างหลังก็ไปยาวครับ น่าจะประมาณอยู่แถว พร้อมพงษ์อะครับมองไปแล้วช่วงนี้ อยู่ประมาณนั้นนะครับ บรรยากาศสบายๆครับสบายๆรถติดก็ไม่มีอะไรมาก ค่อยๆกันไปเดี๋ยวก็ถึงเองครับไม่ต้องไปรีบร้อน เราก็เลิกงานกันแล้ว ขยับตัวไปเรื่อยๆครับ ไปได้กันเรื่อยๆ ไปกันไปตามกันไปครับ ตามกันไปเรื่อยๆไม่มีอะไร ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ที่ติดตามชมคลิปนี้ ชอบกดใจ ไลค์กดเลิฟ ขอบพระคุณครับผม